สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้น้องก้อยวันเกิดเรามาร่วมทำบุญ แล้วก็มาไหว้พระที่วัดป่าปากโดม กับคุณหลาน น้องนุ่นคนสวยเป็นยังไงบ้างมาวัดครั้งแรก มาวัดครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง วัดใหญ่สวยไหม ลงไปเดินรอบหรือยัง ลอดใต้ท้องพญานาคหรือยัง คนหลายอยู่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ แม่เกี่ยวข้าวพี่น้องเลยบ่ได้มานำ คุณยายรถเกี่ยวข้าวมาพี่ติ๋มก็รถเกี่ยวข้าวเพราะว่าข้าวมันสุก บาดนี้เกี่ยวรถเพิ่นว่างมื้อนี้จั่งซี้นะพี่น้องก็เลยได้เกี่ยวข้าว บาดนี้เทิงเกี่ยวข้าวเทิงอั่นฝนก็ตก ลูกก็เลยได้มาก่อน แต่ว่ามื้อเช้านี้ก็ขอขมาแม่แล้วกราบเท้าแม่ ท้าวเวสสุวรรณ ไส ท้าวเวสสุวรรณเป็นไหว้เป็นยักษ์เป็นไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเป็นพระองค์ใหญ่ๆ
บ่ ปากนั่นนะปากนะ
จ้า เป็นยักษ์
เข้าไปได้เหรอ
เข้าบ่ได้เพิ่นให้ไหว้อยู่ทางนอก ขอพรพี่เด้องค์หนึ่งอยู่พี้ ถ้ำเท่าจะเข้าไปทำไมถ้ำนี่เด้ถ้ำข้างหลังนี่จะเข้าไปสิ นี่ เข้าไปไหว้หรือยังนั่น
เข้าแล้วจัง
ฮะ อันนั้นนี่
อันใด
อันนั้นน้ำท่วมนะเข้าไม่ได้นั่นนะ เออ นี่พี่น้อง วัดป่าปากโดมเด้อ
ให้ลูกของมันกินกัน
ฮะ
ให้ลูกของมันกิน
เพิ่นแล้วก็อ้ายเจ้ากระดัง เอารองเท้าตอนนี้ใส่ละเพิ่นเอาไปโพสต์กินใส่เนาะ เอาก็ไปนำหาเกิบข้อยก่อน จักแล้ว คู่แปลกกว่าหมู่มีคู่เดียวในวัดสีเหลืองโอ้พุ่นเด้ อ๋อ มีคู่เดียว มันบ่คือหมู่ เปื้อนไวพี่น้อง ไคอยู่พี่น้องอั่นฝนตกยังคิดนำแม่อยู่ว่าเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยว พี่นุ่นอยู่ไหนพี่นุ่นพี่นุ่นจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนู่นหรือเปล่า
โรงยังกลัว
ระวังเหยียบขี้ดินขี้ตมนะครับ อาทิตย์
ไร โอ้ยบอกว่าสังสีด้วยสี
กลับแล้วเหรอ เอาสาธุ ไปสิ อ่ะ
กลับไปกินชาบูกัน
โอ้ยแต่แม่นหลานข่อยแห้งความกิน
เฮ้ งั้นวันเกิดนักก้อยเราก็กินชาบูเรียก
โอ้ตายแล้วพี่น้องเอ้ย มันละบ่ไปใส่บ่ปลาคางข่อยมันสิกินทั้งเค้กกินทั้งซาบูเอาเบิ่ง พูดหน่อยๆใส่เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง FC เบิ่งท้องเบิ่งนี่นะ มันสิไปลงอยู่ใส่นี่แนวกินเอากะติจัดให้โอ้ย ไปกินชาบูกันเพิ่นว่า
เอาเงินมาเอา
<laughs> เอาแฟน
ไป
คนเล็กแต่กระเพาะไม่เล็ก
โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ทำหน้าที่ขับรถก่อน
คนเล็กแต่กระเพาะไม่เล็กนะคะ
ฝนก็ตกนะ
ไปกินชาบู
บ๊ายบายแฟน แฟน บ๊ายบาย
พบกันคลิปหน้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นทางโป่งล่ะ
มาพี่ ที่นอน
สันเพนบ่ แบบนี้เขาเอิ้นสันเพนบ่
ไปปิดยังบ่แล้วอยู่
พูดจาดีๆสิถ่ายคลิปอยู่ พี่น้อง
สวัสดีครับ
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับ
ที่พามา
กินซุกี้บูกะตัง หมูกระ
ที่พามากินสุกี้หมูกระทะ ชาบูอะไรนี่แหละของเขานั่นแหละ แต่เบิ่งมันเป็นอะไรพี่น้อง